ช่วงนี้นับได้เลยว่ากระแสของ Black Myth Wukong นั้นกำลังถูกเป็นที่พูดถึงในหลายๆจุดครับ อีกทั้งทั้งที่จริงแล้วก็เป็นที่พูดถึงมามากกว่าปีถึงสองปีแล้วด้วยซ้ำ ทั้งในเรื่องของการปฏิวัติวงการเกมจีน mechanic เกม Souls-like หรือแม้กระทั่งกราฟิกที่เงางาม แต่ที่เป็นที่พูดถึงที่สุดในช่วงนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องของตัวเอกของเกมที่อาจจะไม่ใช่หงอคงในแบบที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ สวัสดีครับ ผมนิน Mythos Requiem และในคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนเกี่ยวกับตัวเอกของเกม Black Myth Wukong กันนะครับ ว่าแท้จริงแล้วนั้นหากไม่ใช่หงอคงหรือเห้งเจียแล้วจะเป็นใครกันแน่ แล้วก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Black Myth Wukong เป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานไซอิ๋วครับ โดยที่ทางตำนานนั้นจะเป็นนิทานแฟนตาซีโบราณที่เสริมเติมแต่งจากเรื่องจริงของพระธรรมซังจังหรือเสวียนจัง ที่ได้เดินทางจากจีนไปยังอินเดียเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกและนำหลักธรรมคำสอนกลับมา โดยบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ก็มีชื่อว่า ต้าถังซี่โยจี้แปลว่าจดหมายเหตุการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกมหาราชวงศ์ถังนั่นเองครับ โดยตัวเกมนั้นจะให้เราสวมบทบาทเป็นวานร ออกเดินทางและประจนภัยไปในดินแดนของอดีตเรื่องราวไซอิ๋วนั่นเองครับแต่เมื่อฉากสุดท้ายของตัวอย่างทีเซอร์มาถึงนั้น ที่ตัวเอกกำลังจะลงกระบองไปยังศัตรูกลับปรากฏตัวของวานรอีกตัวที่แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างเต็มยศ และเรียกได้ว่าอาจจะเป็นซุนหงอคงหรือเห้งเจียตัวจริง แล้วเราล่ะ เป็นใครกันแน่ จึงเป็นที่มาของกระแสนั้นนั่นเองครับ หากใครไม่ได้รับรู้เรื่องราวตำนานไซอิ๋วอย่างละเอียดมาก่อน อาจไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับว่าในตอนหนึ่งของนิยายนั้น มีการปรากฏตัวของหงอคงตัวปลอมนั่นเองครับ โดยมีเรื่องเล่าประมาณไว้ว่า ครั้งหนึ่งที่มีกลุ่มโจรเข้ามาปล้นพระถังซัมจั๋ง หงอคงได้วิสามัญโจรไปสองคน หนำซ้ำนั้นยังถือเป็นความภาคภูมิใจของมันเองเสียด้วยซ้ำ พระถังซัมจั๋งจึงดุด่าหงอคงยกใหญ่ว่า เหตุใดถึงต้องฆ่าชีวิตคนด้วยเล่า ในขณะที่ตัวผู้เป็นอาจารย์นั้นก็กำลังขอขมาต่อร่างไร้วิญญาณของโจรทั้งสอง ก็ยังไม่วายจะดูด่าหงอคงต่อไป นั่นจึงทำให้หงอคงไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงเหิมเกริมอ้างฟ้าดิน เง็กเซียนฮ่องเต้ เจ้าสมุทร วารี ต่อปากต่อคำกับผู้เป็นอาจารย์ จนเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันนั้น เดินทางไปถึงบ้านพักกลางทางแห่งหนึ่ง พระถังซัมจั๋งก็ค้นพบว่า บ้านที่ตนมาพักนั้นเป็นของครอบครัวโจรที่หงอคงได้ฆ่าชีวิตไปแล้ว ทำให้เหล่าคนในครอบครัวนั้นต้องการที่จะแก้แค้น พระถังซัมจั๋งทำได้เพียงขอกับหงอคงว่าอย่าต้องให้ถึงกับเป็นการฆ่าแกงกันเลย แต่กลับกัน ตัวศิษย์นั้นกลับเด็ดหัวของโจรผู้เป็นพ่อ และนำไปเยินยอต่อหน้าอาจารย์ ว่าผู้คนเหล่านี้นั้นเลวทรามและสมควรแล้วที่จะต้องจบชีวิตลง พระถังซัมจั๋งไม่สามารถให้อภัยหงอคงได้ จึงสวดมนต์รัดเกล้าและดูด่าว่าหงอคงว่า หากไม่ฟังคำพูดของผู้เป็นอาจารย์แล้ว ที่จะเห็นคุณค่าในชีวิตก็คงต้องแยกทางกัน ซ้ำยังไล่หงอคงอีกด้วย หลังจากนั้น หลายวันพระถังยังคงเดินทางต่อไปในแดนกันดาร วันหนึ่งทั้งตือโป๊ยก่ายและซัวเจ๋งไปบิณฑบาตขออาหาร พระถังนั่งพักใต้ต้นไม้ ซึ่งหงอคงที่ได้สำนึกผิดแล้วก็เหาะลงมานำผลไม้มาให้ และเอ่ยขอติดตามพระถังต่อ ข้าไม่มีอาจารย์ ข้ายังหาที่ไปไม่ได้ แต่ถ้าอาจารย์ไม่มีข้า อาจารย์จะเดินต่อไปได้อย่างไร พระถังซัมจั๋งหลับตาทำสมาธิต่อคำที่ซุนหงอคงได้พูดขึ้น แล้วกล่าวกับหงอคงกลับไปว่า เราจะไม่ขอรับอาหารใดๆจากคนบาป หงอคงโมโหเป็นอย่างมาก จึงฟาดกระบองใส่พระถัง แต่ถ้าทำเช่นนั้น เรื่องไซอิ๋วก็คงจะต้องจบลงครับ จึงแค่ยั้งมือกระบอง แต่ด้วยพละกำลังของซุนหงอคงแล้ว แค่แตะลงที่บ่าพระถังเบาๆ ก็ทำให้อาวุธวิเศษนั้นสร้างแรงกระเพื่อมจนพระถังซัมจั๋งสลบไป แล้วหงอคงก็ขโมยสัมภาระทั้งหมด รวมไปถึงใบผ่านทางทั้งหลายที่พระถังซัมจั๋งจำเป็นต้องใช้ แล้วหนีหายไป ตือโป๊ยก่ายและซัวเจ๋งกลับมาเห็นอาจารย์สลบจึงเข้าไปช่วยเหลือและเมื่อรู้เรื่องทั้งหมดก็ต่างโกรธกันมากพระถังซัมจั๋งไม่ได้คิดแค้นคิดแต่เพียงว่าอยากจะเดินทางต่อไปโดยไม่มีซุนหงอคงและหวังแค่ว่าจะขอเพียงแค่ใบผ่านทางคืนมาแล้วต่างคนต่างอยู่กับเจ้าลิงตัวนี้ จึงมอบหมายให้ซัวเจ๋งไปเจราจาพร้อมกำชับว่าถ้าหงอคงให้ใบผ่านทางกลับมาก็ดีถ้าไม่ให้อย่าได้ไปวิวาทเด็ดขาด ให้ไปหาเจ้าแม่กวนอิม ซัวเจ๋งเดินทางไปหาซุนหงอคงที่เขาหัวกัวซาน หรือก็คือสถานที่ที่เป็นที่พำนักของหงอคงในสมัยเป็นท่านอ๋องของเหล่าวานรนั่นเองครับ พบหงอคงกำลังนั่งพลิกอ่านใบผ่านทางไปมา ซัวเจ๋งจึงขอคืนนั่นเองแต่หงอคงก็กลับกล่าวไม่ให้และบอกว่า หากพระอาจารย์ไม่ต้องการข้าตัวข้านั้นก็จะตั้งทีมไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเอาเองพร้อมเสกขบวนพระถังม้าขาวตือโป๊ยก่ายซัวเจ๋งที่เป็นตัวปลอมออกมา ซัวเจ๋งกลับโมโหอย่างจัดเข้าไปจัดการซัวเจ๋งตัวปลอม จนกลับร่างกลายเป็นลิงลูกสมุน หงอคงสั่งฝูงลิงให้ล้อมเอาไว้ ซัวเจ๋งก็ฝ่าฝูงลิงออกไป แล้วรีบไปหาเจ้าแม่กวนอิม เมื่อไปถึงตำหนักเจ้าแม่กวนอิมก็ต้องเป็นที่ตกใจนั่นเองครับกับพบหงอคงอยู่ข้างๆเจ้าแม่ซัวเจ๋งจึงรุดเข้าไปต่อสู้กับหงอคงแต่เจ้าแม่กวนอิมนั้นก็เป็นฝ่ายที่ห้ามไว้ แล้วจึงรู้ว่าหงอคงที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้กลับไปหัวกัวซานแต่อยู่ในสายตาเจ้าแม่กวนอิมตลอดมาหลายวัน หงอคงขอตามซัวเจ๋งกลับไปที่หัวกัวซานก็พบว่ามีหงอคงอีกตัวอยู่ที่นั่น ทั้งคู่เลยไม่รอช้าและเข้าต่อสู้กัน ยืนยันว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงสู้กันอยู่นาน ต่างทั้งสองฝ่ายนั้น มีพลังทัดเทียมกันไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะ ฝ่ายซุนหงอคงตัวจริงแปลงร่างเป็นร่างจำแลงต่างๆฝั่งตัวปลอมอีกฝั่งหนึ่งก็แปลงร่างตามนั่นเองครับ ฝีมือขนาดซุนหงอคงยังไม่เคยต่อกรกับใครแล้วต้องเสมอได้แบบนี้แถมยังใช้วิทยายุทธและกระบวนท่าต่างๆรวมถึงพลังวิเศษต่างๆเป็นรูปแบบเดียวกันด้วยซัวเจ๋งไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่กล้ายื่นมือเข้าไปช่วยเมื่อต่อสู้ไปแล้วไม่รู้แพ้รู้ชนะจึงคิดที่จะต้องหา ผู้อื่นมาตัดสินเป็นคนกลาง นั่นก็คือการไปขอเชิญเจ้าแม่กวนอิมมานั่นเองครับแต่ปรากฏว่าเจ้าแม่กวนอิมเองก็แยกแยะไม่ออกเช่นเดียวกัน จึงใช้วิธีท่องมนต์รัดเกล้าที่กระหม่อม กลับกลายเป็นว่าก็บาดเจ็บทุรนทุรายทั้งคู่ เรื่องแดงจนถึงต้องขึ้นไปกับสวรรค์ ใช้กระจกส่องปีศาจแล้วก็พบว่าเป็นลิงหงอคงทั้งคู่เช่นเดียวกันอีกครับเหาะไปยังที่พำนักของเทพเจ้าที่รู้เรื่องราวทุกสิ่ง แต่สิ่งที่เป็นคำพูดของสิงเทพกล่าวกลับมาคือข้ารู้ความจริงแล้ว แต่ก็จะให้ทั้งหมดเนี่ยไปสอบถามจากพระยูไรตถาคตเสียดีกว่านั่นเองครับ ทั้งคู่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ต่างอ้างตนว่าเป็นตัวจริง ก็อ้างไปต่อสู้กันไป เยินยอกันไปไม่มีใครยอมใคร จนมาถึงต่อหน้าที่พระยูไรนั่งอยู่ พระยูไรเห็นทั้งสองแล้วก็เข้าใจ อธิบายกับเจ้าแม่กวนอิมว่าปีศาจที่ปลอมตัวมาเป็นหงอคงนี้นั้นอยู่นอกภพภูมิสรรพสัตว์ทั่วไป มันคือปีศาจที่มีชื่อว่าวานอนหกหูพร้อมชี้ไปที่ตัวปลอม หลังจากที่วานอนหกหูถูกจับได้แล้ว จึงรีบแปลงกายเป็นผึ้งและบินหนีไป พระยูไรโยนบาตรครอบไว้ พอเปิดแง้มออกมาซึ่งหงอคงตัวจริงก็รีบเข้าไปฟาดจัดการด้วยกระบองวิเศษจนตาย แต่บางตำนานตรงนี้นั้นก็กล่าวไว้ว่าหนีไปได้นั่นเองครับ จากนั้นเจ้าแม่กวนอิมจึงพาซึงหงอคงไปส่งให้พระถังซัมจั๋งดังเดิมพร้อมอธิบายทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง รวมถึงที่พระถังซัมจั๋งโดนซึงหงอคงทำลายนั้นก็ไม่ใช่ตัวจริงเช่นเดียวกัน พระถังยังต้องให้หงอคงอารักขาในภารกิจอัญเชิญพระไตรปิฎกต่อไป พระถังสงบใจและรับหงอคงกลับเข้าไป จากนั้นต่อมาพระถังกับหงอคงก็ไม่ทะเลาะกันขนาดนี้อีกเลย ทีนี้แล้วกลับมากันที่ตัวเกม Black Myth Wukong กันอีกครั้งนะครับ ในประเด็นที่ว่าทำไมคนถึงพูดกันว่าตัวเอกของเกมนี้นั้นอาจไม่ใช่เห้งเจียหรือหงอคง นั่นเป็นเพราะจุดสังเกตใหญ่ๆสองจุดดังนี้ครับ หนึ่ง ในตอนท้ายของเครดิตนั้นได้มีการปรากฏตัวของลิงอีกตัวที่ห้ามไม่ให้เกิดการต่อสู้ไปมากกว่านี้ หรือหยุดกระบองของตัวเอกของเรา เป็นการหยุดการฆ่าชีวิต จึงสังเกตได้ว่าอาจจะเป็นหงอคงนั่นเองครับ เพราะว่าที่ผ่านมาในตัวเกมนั้นจะเป็นจุดที่สอง ที่เราต่อสู้ และเห็นในทีเซอร์มาตลอด วานอนตัวเอกจะได้จบชีวิตของเหล่าปีศาจมากมายลงไปนั่นเอง ซึ่งมันก็คล้ายกับอุปนิสัยซาดิสของวานอนหกหูเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันที่รายละเอียดของวานอนหกหูกันดีกว่าครับ หากจะว่ากันตามความเป็นจริงแล้ว วานอนที่ปรากฏในเรื่องตำนานไซอิ๋วนั้นมีถึงห้าตัว ถึงแม้ว่าบางสำนักจะบอกว่ามีเพียงสี่ตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งในห้าตัวนี้นั้นจะขออธิบายคร่าวๆไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง ฉีเทียนต้าเซิง ราชาวานอน มหาเทพเทียนฟ้าเสมอเทวดา ลิงหิน หรือก็คือซุนหงอคงนั่นเองครับ สอง ราชาลิง หมีหัวหวาง สาม ชี่จีหมาหัว วานอนม้าแดงหรือวานอนก้นแดง ที่มีทักษะด้านเวทมนต์ สี่ ตงปี่หยวนหัวหรือลิงแขนยาวที่มีความสามารถจับพระอาทิตย์เล่นดวงดาวโดยบางความเชื่อของไทยนั้นก็บอกว่าอาจจะเป็นหนุมานก็ได้นะครับ โดยสามตัวละครที่กล่าวมานั้นคือพี่น้องร่วมสาบานสมัยหงอคงทำการกบฏต่อสวรรค์ก่อนที่จะถูกพระยูไรจับไว้ที่ภูเขานั่นเองครับ และสุดท้ายก็คือ ลุยเอ๋อหมีหัวหรือวานอนหกหูนั่นเองครับ และอีกทั้งวานอนหกหูนี้นั้นยังถูกนับว่ามีบทบาทตามตำนานรองลงมาจากหงอคงเลยทีเดียวครับ โดยวานอนหกหูนั้นมีความสามารถแบบเดียวกับหงอคงในทุกๆด้าน ทั้งเวทมนต์พละกำลังทำให้แยกแยะกันออกยาก รวมถึงการแปลงกายที่ยังมี passive skill ในตัว ในการได้ยินได้ฟังไกลได้ถึง หนึ่งพัน ลี้ หนึ่งหมื่น ลี้ในบางตำรา เพราะมีหกหูนั่นเองครับ โดยในจุดนี้นั้นถูกเล่าไว้ว่า วานอนหกหูนั้นเคยเป็นสมุนตนหนึ่งของหงอคงในสมัยที่ก่อกบฏต่อสวรรค์ เลยทำให้นับถือหงอคงเป็นเสมือนไอดอลของตัวเอง หลังจากที่ซุนหงอคงได้ออกเดินทางไปยังชมพูทวีปกับพระถังซัมจั๋งแล้ว จึงสถาปนาตนเป็นท่านอ๋องตนใหม่แห่งกลุ่มวานอน และฆ่ามนุษย์เพื่อทำการกินดวงวิญญาณไปมากกว่า สี่หมื่น คน จุดประสงค์ตรงนั้นเพื่อบำเพ็ญเพียรและรับพลังมาให้ทัดเทียมกับซุนหงอคงนั่นเองครับ จุดที่แตกต่างด้านอุปลักษณะนิสัยของวานอนหกหูและเห้งเจียนั้นก็คงเป็นเรื่องของความดุร้าย เพราะได้รับกลิ่นอายสมัยเห้งเจียนั้นยังเป็นลิงหัวรุนแรง อีกทั้งยังกินมนุษย์ไปด้วย ในความเชื่อของคนจีนโบราณนั้นมองว่าการที่ปีศาจหรือตำนานต่างๆเล่าว่าได้กินดวงวิญญาณของผู้วิเศษหรือมนุษย์นั้นจะทำให้มีพละกำลังและมีความสามารถสูงขึ้นนั่นเองครับแต่ในบางตำราสำนักก็กล่าวไว้เช่นกันครับว่าจริงๆวานอนหกหูนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในจิตของเห้งเจียที่สร้างขึ้นมาเฉยๆจากความโหดร้ายภายในจิตใจของตัวเห้งเจียเอง สุดท้ายแล้วตัวเนื้อหาที่แท้จริงนั้นจะเป็นอย่างไร หรือตัวเอกที่แท้จริงของ Black Myth Wukong นั้นจะเป็นใครก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปตอนตัวเกมปล่อยแล้วละกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคลิปนี้หากเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ชมแล้วแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ